คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีภาพรวมไปถึงเนื้อหาที่รุนแรง อาจมีคำหยาบบ้างเป็นบางครั้ง หากเนื้อหาภายในคลิปนี้ผิดพลาดหรือตกหล่นส่วนไหนไปต้องขออภัยด้วย ขอให้ประชาชนของ Imperium โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนซีนอตและคนนอกรีตโปรดระมัดระวังในการรับชม
สวัสดีครับทุกท่าน ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่าในจักรวาลของ Warhammer โฟร์ตี้ เค เนี่ยที่มีเผ่าพันธุ์อยู่มากมาย แต่ละเผ่าพันธุ์ก็มีกองทัพอยู่มากมายนับไม่ถ้วน และแต่ละกองทัพก็จะถูกแตกออกเป็นกองทัพย่อยๆไปอีก ยกตัวอย่างเช่น Space Marine ก็มีการแบ่งออกเป็น chapter นับร้อยนับพัน กระจายออกไปอยู่ทั่วกาแล็กซี่ หรือกองทัพ Chaos Space Marine ที่มีการแบ่งกองกำลังออกเป็น Warband ทั้งเล็กและใหญ่ปะปนกันไป แต่ในบรรดากองทัพ Chaos Space Marine มันจะมีอยู่กองทัพหนึ่งครับ ที่ไม่ค่อยถูกเป็นที่พูดถึงมากนัก และมีจำนวนน้อยมากๆ เพราะงั้นในคลิปนี้ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเหล่า Forsaken Chaos Space Marine สายทหารรับจ้าง Forsaken เป็นกองกำลัง Chaos Space Marine ที่เอกเทศออกมาเพื่อเดินในแนวทางของตัวเอง ในฐานะของทหารรับจ้าง พวกเขายินดีที่จะเป็นทหารรับจ้างให้กับกองกำลังหลายฝ่ายในกาแล็กซี ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ซีนอต หรือแม้แต่กองทัพ Chaos Space Marine ด้วยกันก็ตาม ที่มาที่ไปของเหล่า Forsaken เราต้องย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ สามสิบ ในสงคราม The Horus Heresy เพิ่งจบลง เมื่อ War Master Horus Lupercal ได้พ่ายแพ้ให้กับองค์จักรพรรดิ ส่งผลให้กองทัพฝั่งทรยศที่ยังเหลือรอด ต้องถอนกำลังออกจากเทอร่าและกลับเข้ามิติวาร์ปไป ในระหว่างนั้นเอง ก็เป็นช่วงที่ Chaos Space Marine จากหลายๆกองทัพ เริ่มแตกคอกันเอง ทำให้มี Chaos Space Marine บางส่วน ตัดสินใจที่จะถอนตัวเองออกจากกองทัพหลักของตน และเริ่มต้นเดินทางในเส้นทางของตนเองต่อไป ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ Chaos Space Marine เท่านั้นนะ ที่ผันตัวมาเป็น Forsaken เพราะว่าในบางครั้งก็จะมี Space Marine Chapter บางนายผันตัวมาเป็น Forsaken ด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุผลส่วนตัว ซึ่งไอ้คำว่าส่วนตัวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเรื่องของการที่ไม่เห็นด้วย หรือไม่ก็เกลียดชังแนวทางของ Imperium นิสัยรวมไปถึงหลักความเชื่อของพวกเขามีความแปลกและย้อนแย้งในตัวเป็นอย่างมาก ในเรื่องของความเชื่อแน่นอนว่าพวกเขาบูชาเทพแห่งเคออสทั้งสี่อยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันพวกเขา กลับไม่ยอมที่จะถูกควบคุม หรืออยู่ใต้อานัตของเหล่าทวยเทพ และพวกเขายังพยายามอย่างมากที่จะไม่ให้เกิดการกลายพันธุ์ทางกายภาพ และนั่นรวมไปถึงการกลายร่างเป็น Chaos Spawn อสูรกายสุดอัปลักษณ์ด้วย แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งครับ ที่พวกเขาเนี่ยเกลียดชังเป็นอย่างมาก นั่นก็คือผู้นำที่กระหายอำนาจ เพราะเหล่า Forsaken ไม่มีความทะเยอทะยานในการที่จะเป็นผู้นำหรือมีแนวคิดที่จะปกครองเลยแม้แต่น้อย และด้วยความที่พวกเขานั้นมีจำนวนที่น้อยมากครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไป ทำให้ Chaos Space Marine ในกองทัพเนี่ย มีความเป็นสามัคคีอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นอย่างมาก ซึ่งถือว่าหาได้ยากมากๆในกองทัพของ Chaos ส่วนเรื่องของยุทธวิธีของเหล่า Forsaken ก็จะขึ้นอยู่กับภารกิจที่พวกเขาได้รับ แต่ในจุดนี้แหละครับที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้กองทัพนี้น่าสนใจขึ้นมา อย่างที่ผมได้บอกไปว่าเหล่า Forsaken นั้นมีจำนวน Chaos Space Marine ที่น้อย ทำให้ก่อนที่พวกเขาจะออกไปทำสงคราม ในทุกๆครั้ง พวกเขาจะรวมตัวกันเพื่อปรึกษาหารือและวางแผนอย่างรอบคอบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียกองกำลังที่มากจนเกินไปนั่นเอง ทีนี้ ก็มาถึงคำถามสำคัญที่ว่า และกองทัพไหนบ้างล่ะ ที่จะจ้างเหล่า Forsaken ให้มาช่วยทำการสู้รบ คำตอบก็คือ มันก็มีแต่กองทัพ Chaos Space Marine ด้วยกันนี่แหละ เพราะยังไงซะ ขึ้นชื่อว่า Chaos เนี่ย ก็คงไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนอยากจะคบหาสมาคมด้วย แต่มันจะมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งครับ ที่เคยถูกบันทึกไว้ในข้อมูลการศึกของ Imperium ถึงแม้จะเป็นเหตุการณ์สั้นๆ และไม่ชัดเจนเลยก็ตาม แถมยังเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่เท่านั้น คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ณ สงครามบนดาวนิรนามที่ไม่ถูกเปิดเผย ไม่รู้แม้แต่ช่วงเวลาและปี นักบันทึกเหตุการณ์ของ Imperium นายหนึ่งกำลังสังเกตการสิ่งต่างๆโดยรอบเพื่อจดบันทึก แต่จู่ๆเขาก็เหลือบไปเห็น Space Marine กลุ่มหนึ่งเข้า ที่สวมชุดเกราะ Power Armor รุ่นเก่ากำลังต่อสู้สนับสนุนให้กับกองกำลัง Astra Militarum อยู่ห่างๆ เขาเห็นสีชุดเกราะและตราสัญลักษณ์ที่แปลกประหลาดมากจนน่าสงสัย เขาเลยพยายามสังเกตอยู่ครู่หนึ่ง และก็ต้องตกใจครับ เมื่อเขาได้สังเกตเห็นสร้อยเล็กๆเป็นรูปดาวแปดแฉก ที่ติดอยู่กับ backpack ของ Space Marine นายหนึ่งเข้า เมื่อเห็นดังนั้นครับ เขาก็พยายามจะรายงานสถานการณ์ในทันที แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะ Space Marine กลุ่มนั้น ได้หายวับไปกับสายลมแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้มีรายงานเข้ามาอีกว่า คลังแสงของ Space Marine บนยานของ Adeptus Mechanicus ที่กำลังจะลำเลียงขนย้าย ก็ได้หายไปบางส่วนอีกด้วย บทบาทของพวกเขาในสงครามปัจจุบัน ผมต้องบอกตามตรงเลยว่า หาไม่เจอเลยครับ หาข้อมูลไม่เจอเลยจริงๆ หาใน Reddit ก็แล้ว หาในคอมมูต่างชาติใน Discord ก็แล้ว ก็ไม่เจอจริงๆครับ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเหล่า Forsaken กันสักเท่าไหร่เลย ต้องขออภัยจริงๆครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเป็นกองทัพเล็กๆ ที่มีในเรื่องไม่มากด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเหล่า Forsaken หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่ง คือหลังจากคลิปนี้นะครับ ถัดไปอีกสองคลิปนะครับ ก็จะเป็นคราวของประวัติ Space Marine ที่ผมมาในทีเซอร์ Astartes สอง จากคลิปล่าสุดที่ผมได้ทำไป เนื่องจากมีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ขอผมกันเข้ามาเยอะมากๆเลย เพราะงั้นเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ รอชมกันได้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนในคลิปหน้าเนี่ย ผมจะนำอะไรมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน เตรียมตัวรอฟังได้เลยครับ เพราะผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอย่างแน่นอน ถ้างั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สหายทุกท่าน
Brothers, although we may fall, our spirit lives on.